ก็กลิ่นที่ชาวบ้านร้องเป็นกลิ่นน้ำยางที่มันลอยหนักจริงๆนะครับ แล้วก็มาโรงงานที่3เราไม่ได้รับกลิ่นเลย นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณครับนะครับขอบคุณ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็พยายามรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ให้ดี
ขอบคุณที่พี่มาช่วยพิสูจน์ให้เห็นด้วย
ครับครับ
ครับอย่าให้ชาวบ้านร้องทุกข์ร้อง
ครับ
ใช่
เรียนพอชาวบ้านร้องทุกข์ร้องเรียนเนี่ยผมเองเนี่ย
เข้าใจครับ
และท่านสจก็เองเนี่ยยังไงเขาต้องมา
ใช่ใช่ครับ
ใช่
นะครับ
เข้าใจครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไม่ดูข้อเท็จจริงเราก็ไม่สามารถบอกความจริงกับชาวบ้านได้ เราไม่จะกล่าวหาโรงงานนู้นโรงงานนี้โรงงานนี้ไม่ได้เพราะเจตนารมณ์ของท่านผู้แทนจริงๆอยากให้โรงงานอยู่ได้
ครับ อืม
ชาวบ้านอยู่ได้ด้วยนะครับเพราะโรงงานเราก็ถือว่าเป็นทรัพยากรสำคัญเหมือนกันที่สร้างรายได้ตามที่เรียนประเทศ
อืม
สร้างงานสร้างรายได้นะครับ ซึ่งในเมื่อปัญหาร้องทุกข์ร้องเรียนมาเนี่ยเราก็นิ่งนอนใจอยู่ไม่ได้จำเป็นต้องมาดูข้อเท็จจริงนะครับเพราะได้เห็นกับตา พอเข้ามาเห็นแล้วพอร้องเรื่องกลิ่นเรื่องอื่นเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง กลิ่นสองครั้ง
ครับ
ไม่มี
ครับ
นะครับไม่มีอันนี้คือคะแนนผมให้เลยนะ
ครับครับขอบคุณครับ
ลงหนึ่งเนี่ยเขาเยอะ ลงที่สองเขาน้อยลงตรงนี้เราไม่มีกลิ่น
ครับครับ
นะครับยังไงก็ให้รักษาสภาพตรงนี้ให้
ครับครับขอบคุณครับ
นะครับสจนะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ผมก็พูดความจริงอย่างเงี้ยตรงไปตรงมากัน
ค่ะ
ครับ
นะครับโอเค
ไม่ค่ะมันจะได้ไปกับเราด้วยถ้าพี่เข้ามาหมดมันก็จะได้แฟร์ๆกันไปเลยใช่
ท่านสจมีอะไรไหม มีอะไรขวางโรงงานไหม
เพราะอย่างน้อยเราก็จะได้
ครับต้องขอขอบคุณทางโรงงานด้วยครับ
ครับ
ที่รักษากลิ่น ไม่มีกลิ่นนะครับ
ครับครับ
อืม
โอเค
พี่สรุปอีกทีครับ
ฮะ
สรุปอีกทีวันนี้ทั้งสามโรงงานที่เรามาเนี่ย
ฮะ
สรุปอีกทีหนึ่ง
อยากให้พี่สรุป วันนี้ที่เราเข้ามา
อ่า อ่า
ตรวจเยี่ยมโรงงาน
ครับ
กันถึง3โรงงานนี้นะครับ ว่าแต่ละโรงงานนั้นผลของการตรวจเยี่ยมเป็นอย่างไรครับ
ครับ ผลของการตรวจสอบโรงงานตามที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนร้องทุกข์มานะครับตามที่ว่าท่านสสเดชเกาทองและท่านสสน้ำหอมสุภาพรกำเนิดผลเนี่ย ได้ส่งทีมงานเข้ามาดูแลตรวจสอบตามคำร้องเรียนแล้วก็วันนี้ก็มีคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมจังหวัดของอบจ.ด้วย และก็ต้องขอบคุณไปยังอุตสาหกรรมจังหวัด นะครับที่ได้ประสานงานมาให้เราได้เข้ามา ในโรงงานอย่างสะดวกนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณโรงงานด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือ ในการได้เข้ามาตรวจสอบซึ่ง ผลของการตรวจสอบทั้ง3โรงงานนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเลือกปฏิบัตินะครับ โรงงานแรก ผมก็พูดกันตรงไปตรงมาว่ามีกลิ่น แรงค่อนข้างแรง
อะไร ใช่ค่ะ
ก็ได้บอก ให้ผู้บริหารโรงงานบอกว่าทำอย่างไรก็ได้ ให้ลดกลิ่น ให้ได้มากที่สุด นะครับ แล้วก็โรงงานที่สองเนี่ยกลิ่นน้อยมี แต่ว่าอีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นแอมโมเนีย นะครับ รอบบ่อบำบัดถ้าอยู่รอบนอกเราไม่ได้กลิ่น
ค่ะ
ใกล้บ่อบำบัดได้กลิ่น แล้วก็มาบ่อที่สามมาโรงงานที่สาม เราตั้งแต่เข้าโรงงานมาถึงบ่อบำบัดเราไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็จุดดีของโรงงาน สุดท้าย ให้คนงานมาอยู่รอบบ่อบำบัด นะครับแต่นี่คือ
ตัวชี้วัดครับ
ตัวชี้วัด
ตัวชี้วัดค่ะ
หนึ่ง แล้วก็ท่านสสเองเนี่ย ท่านเองเนี่ยอยากจะให้สุขภาพของพนักงานในโรงงานทุกคนเนี่ยดีด้วยนอกจากสุขภาพพี่น้องประชาชนในภายนอกแล้ว หรือว่าสุขภาพของโรงงานเราโรงงานเราเนี่ย ต้องมั่นคงและปลอดภัยนะครับนี่คือข้อเท็จจริงที่ได้บอกท่าน ครับตรงไปตรงมา
ครับผม
ครับแล้วก็ขอให้โรงงานนี้รักษาสภาพนี้ไว้ได้
ได้ครับผมครับ
นะครับ รักษาสภาพนี้ไว้ได้นะครับท่านรจนะ
ครับผมครับ ครับ
โอเค
พี่ต่อครับพี่ต่อสรุปนิดนึงเดี๋ยวพี่ต่อรายงานตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่ต่อ สรุปให้ฟังในเรื่องของความพึงพอใจในการตรวจเยี่ยมโรงงานในวันนี้ครับ
ค่ะในฐานะที่ตัวเองเป็นประธานอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะก็จากผลของการที่เข้าไปเยี่ยมโรงงานทั้ง3โรงงานนะคะก็มีความรู้สึกว่าโรงงานที่1เนี่ยค่ะจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นน้ำยางเลยนะคะแล้วก็ โรงงานที่2เนี่ยคือเป็นโรงงานที่ เข้าไปยังไม่มีกลิ่นนะคะจนกระทั่งว่าเราเดินไปที่บ่อบำบัด แล้วถึงจะเราจะได้กลิ่นแอมโมเนียมานะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็อยู่กันสักพักหนึ่งอะนะคะแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็จะได้สรุปเลยว่ามาโรงงานที่3พอมาถึงโรงงานที่3เนี่ยเข้ามาก็ยังไม่มีกลิ่นนะคะถึงแม้ว่าจะมาถึงบ่อบำบัดแล้วก็มีกลิ่นบ้างแต่เล็กน้อยน้อยมากค่ะแล้วก็ จากการที่ได้เข้าไปเยี่ยมทั้ง3โรงงานนะคะสรุปได้เลยค่ะว่ากลิ่นที่เราได้กลิ่นที่ประชาชนได้รับเนี่ยเรารู้เลยค่ะว่ามาจากที่ไหนค่ะเป็นแหล่งมาจากที่ไหนนะคะแต่ก็ ทางท่าน เลขาสสนะคะเดชอิศม์ขาวทองท่านได้พูดไปแล้วว่าต้องให้มีการปรับปรุงนะคะเพื่อที่จะมีการพัฒนาเรื่องกลิ่นในอีกระดับหนึ่งค่ะ
ครับสุดท้ายในนามของตัวแทนชาวบ้านอยากจะฝากอะไรให้กับโรงงานในพื้นที่
ค่ะ
อำเภอ บ้านคลองแงะ ครับ
ก็คืออยากให้โรงงานนะคะอย่างโรงงานที่3เนี่ยให้รักษาระดับความที่มีกลิ่นน้อยอย่างเงี้ยค่ะให้ได้ตลอดไปนะคะแล้วก็โรงงานที่มีกลิ่นนะคะอยากให้ปรับปรุงนะคะเพื่อที่จะให้โรงงานอยู่ได้ประชาชนอยู่ได้เหมือนที่ท่านสสเคยพูดให้ฟังได้ตลอดอะนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนในชุมชนเนี้ยได้กลิ่นอยู่อย่างงี้ตลอดๆมันก็ทำให้สุขภาพเสียนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่โรงงานอะยังคงปล่อยกลิ่นออกมาอย่างเงี้ย ก็อยากที่จะให้โรงงานปรับปรุงและแก้ไขค่ะ
ครับหลังจากนี้ พี่ต่อจะประสาน กลับไปบอกชาวบ้านยังไงในเรื่องของการมาตรวจเยี่ยมโรงงานวันนี้
ก็จะเรียนไป ในลักษณะของการที่ตัวเองได้เข้าไปสัมผัสแล้วนะคะทั้ง3โรงงานก็จะได้เป็น
ครับ
กระบอกเสียงหนึ่งนะคะที่จะได้ลงไปประชาสัมพันธ์ให้กับเครือข่ายของเราแล้วก็ให้กับประชาชนในชุมชนว่าเนี่ยเราได้เข้าไปแล้วนะแล้วเรารู้สาเหตุแล้วว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็ได้ให้โรงงานเนี้ยได้เกิดการปรับปรุงตัวเองนะคะว่า อย่างกลิ่นของคุณเนี่ยเหม็นนะตอนนี้ในช่วงเวลานี้ช่วยปรับปรุง ตัวเองปรับปรุงบ่อบำบัดของตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้เรารู้ละทั้ง3โรงว่าเรารู้แล้วว่ามันมาจากโรงไหน นะคะ ค่ะ